เพ็ญพัก ไหนบอกพ่อสิ จะทำยังไงให้อภิรมฤดีกลับบ้านได้
ลูกไม่ทราบค่ะคุณพ่อ
เธอต้องรู้ เพราะเธอกับอุเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาออกไป
ใช่ค่ะ ลูกเป็นต้นเหตุที่เขาต้องออกไปแต่ลูกจะไม่เป็นต้นเหตุให้เขากลับมา
พ่อสั่งให้เธอจัดการเอาเขากลับมา
คุณพ่อทราบดีว่าลูกไม่ชอบดอกโศก ลูกเกลียดมัน แล้วหวังว่าคุณพ่อทราบว่าเพราะอะไร
เรื่องมันนานไปแล้ว ยังไม่ลืมอีกทำไมถึงยังไม่ลืม แล้วยังเอาความคิด ให้ลูกเกลียดชังคนโดยไม่มีเหตุผล
คุณพ่อไม่มีเหตุผลเหมือนกันที่ทำให้คุณแม่ต้องตรอมใจตาย
นี่แกอย่าเอาเรื่องไปโยงใยกันอย่างนั้น แม่เขาตายก็เพราะโรคภัยไข้เจ็บธรรมดาไม่ใช่เพราะใครทั้งนั้น
ลูกขอยืนยันว่าคุณแม่ตรอมใจตาย คุณพ่อไม่รู้ว่านางสมใจมันไร้กาจแค่ไหน ลับหลังคุณพ่อมันทั้งเยาะทั้งเย้ยคุณแม่ มันคิดว่ามันสาวกว่าคุณพ่อรักมันมากกว่า มันเรียกคุณแม่อีแก่คุณพ่อรู้หรือเปล่า
นี่ไม่จริงหรอกมันจะฆ่าตัวเองทำไม
คนอย่างมันทำได้ทุกอย่าง มันชั่วแสนชั่ว ลูกเกลียดมันยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นในโลก คุณพ่อทราบไหมคะ ว่าทำไมถึงคุณแม่พยายามมีลูกอีกคนทั้งๆที่ท่านอายุปูนนั้นทำไมสุดสวยถึงจะ
นี่ยางสุดสวยก็ไม่เกี่ยวข้องนะ มันไปกันใหญ่แล้ว ที่สุดสวยเป็นอย่างนั้นก็เพราะชะตากรรมของสุดสวยเองไม่ใช่เพราะอะไรทั้งนั้นพอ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  หยุดนะ พ่อเหนื่อย เป็นอันว่าเธอไม่ยอมทำตามที่พ่อขอ
ลูกขอโทษค่ะ ลูกไม่ทำ แล้วถ้าคุณพ่อเอามันกลับมา ลูกจะทำทุกอย่างให้มันต้องออกไปอีก
หยุดเดี๋ยวนี้นะเพ็ญพักหยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุด
พี่เพน พี่เพนพูดเรื่องอะไรกันได้ยินชื่อสวยด้วยอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีได้ยังไงก็สวยได้ยินอ่ะพูดเรื่องอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ย บอกว่าไม่มีก็ไม่มีสิเศร้าซีอยู่ได้
มีสิทำไมจะไม่มีเล่าให้ฟังก่อนสิ
โอ๊ย โอ๊ยปล่อยนะโอ๊ย
ไม่เอา
หยุด ไอ้
ไม่เอา
ไอ้
มาเล่าให้ฟังก่อนสิเพนเล่ามานะสวย
ไอ้ นี่ โอ๊ย หยุด เอ้า โอ๊ย
จะทำอะไรแม่อู้นะ
ไป หยุด โอ๊ย
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วง พร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง